แม่ออนงานถักโคเคค่ะ แฟชั่นงานถักค่ะ คนรักงานถักค่ะ เปิดไหล่ค่ะ งามบ่จ้า สีหลักทองธรรมชาติค่ะ สวยสวยพุ่นน่ะ เวอร์วัง อลังการ พุ่นน่ะ งามค่ะ ใส่ได้ใส่ได้สองแบบนะคะเพื่อนๆอ่ะเพื่อนๆอยากใส่เป็นแขนแขนในตัวก็ได้นะคะมันมันสายเดียวอ่าแขนในตัวก็ได้ค่ะ หรือว่าจะเป็นเปิดไหล่อย่างนี้ก็ได้ ค่ะแม่ออนถักเสร็จเมื่อตะกี้นี่ค่ะ สดสดร้อนร้อนๆตัดไหม สดสดร้อนร้อนๆเลย นี่ค่ะ เป็นสองชั้น ใส่กับผ้าถุงใส่กับกระโปรง ตอนนี้แม่ออนใส่กับกระโปรง อ่ากระโปรงถักนะคะ กระโปรงถัก สีเดียวกัน นี่ค่ะ สวยๆ สวยไหมเอ่ย เราถักเป็นแฟชั่นนะคะเพื่อนๆ มันจะได้ไม่ได้เบื่อ เราจะนุ่งกับกางเกง นุ่งกับกระโปรง นุ่งกับผ้าถุง ได้หมดเลยค่ะ งานถักนะคะ งานถักไม่มีวันตกยุคนะคะเพื่อนๆ เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่เห็นบ่นี่ งามเวอร์วังอลังการเลิศหรูดูแพง <laughs> แม่ออนมี สีนี่แม่ออนมีตั้ง นี่อีกชุดหนึ่ง <laughs> อีกชุดหนึ่งตรงนี้จะเป็นตัวนี้จะเป็นชุด ด้านนอกค่ะ เพราะว่าแม่ออนมีเรสมีเรสขาวแล้วก็มีอ่ามีเรสไม่ใช่ผ้าถักนะคะ เรสขาวแล้วก็เรสสีสีหลักทอง แม่ออนก็เลยอยากถักตัวนี้เป็นเป็นชุดถักคลุมที่แม่ออนใส่คลิปที่แล้วนะคะ แต่ว่าแม่ออนก็เสียวตรงข้อนี่เข้าอีกนิดนึงมันมันรู้สึกว่ามันกว้างเกินไป มันคือเอี่ยมโพด นี่ค่ะตัวนี้ก็สวยปุ่นนะ ไปทุดง <laughs> ไปทุดง ไปทุดง <laughs> นี่ค่ะ สวยๆเห็นไหมเอ่ยสวยงามอลังการ งานสร้างค่ะ ถักเองใส่เองค่ะ นักเลงพอใครอยากได้ก็ทักทายมานะคะ แม่ออนมีไว้แบ่งปันนะคะเพื่อนๆปุ่นน่ะ งามบ่งามบ่งามบ่ อุ้ยเลิศหรูเลิศหรู เลิศหรูดูแพงใส่สบายสบายวีนัทเส้นเส้นสิบหกนะคะวีนัทเส้นสิบหก ถักมือเบาๆแล้วก็รีดให้สุดนะคะน้องก็จะพริ้ว วีนัทนี่จะเป็น สีนี่จะไม่ตกนะคะยกเว้นสีขาวนะคะเพื่อนๆ ถ้าสีอื่นนี่น้องจะเงาสวยมากนะคะ สวยมากสิบปียี่สิบปีก็ยังยังเหมือนเดิมยังสวยเหมือนเดิมนะคะเขาจะย้อมได้ดีมาก พักหลังๆนี้วีนัทจะจะอ่อนนะคะอ่อนนุ่มนะคะ ช่วงกลางๆสมัยเนี่ยเขาจะแข็งนิดนึง ถูกท้วงติงนะคะถูกท้วงติงก็เลย เริ่มเริ่มอ่อนนะคะ รู้สึกว่าอ่อนเยอะค่ะ คอนะคะตรงนี้แม่ออนใส่ที่ยี่สิบดอก คอนี้ยี่สิบดอกนะคะตรงนี้สี่สิบดอกเพราะมันเป็นดอกเล็ก นะคะ อกแม่ออนสี่สิบ แม่ออนใส่แม่ออนทำห่วงที่แปดสิบห่วงนะคะแปดสิบห่วงจะได้ดอก ตัวนี้ สี่สิบดอก นะคะ แล้วก็จะมาได้ดอกตัวนี้ยี่สิบดอกนะคะและหลังจากนั้นเราก็ทำเป็นตรงนี้ อยากได้ย้วยเยอะ ตกลงมาไหลเยอะๆย้วยๆก็ตามบริดวกเลยนะคะ แล้วหลังจากนั้นก็จะมี ตรงนี้ก็จะเป็นกับเป็นเสื้อนะคะชายเสื้อลงมาอีกชั้นหนึ่งเอามามาปะสะโพกเรานะคะมาปะสะโพกเราปิดพุงนิดนึงอ่าแล้วก็ผายสะโพกนิดนึงใส่กับผ้าถุงก็สวยใส่กับ อ่าชุดถักเลยก็สวยใส่กับผ้าถุงไหมใส่กับถุงสำเร็จใส่กับอะไรกระโปรงอะไรได้หมดเลยนะคะเพื่อนๆนี่ค่ะนี่ค่ะนี่ค่ะ โอ้ยจะเป็นงามส่วนเจ้าของ